สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยว มื้อนี้ก็พามาย่างเลาะตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมอีกแล้วจ้า ไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ เห็ดปวกค่ะพี่น้อง เห็ดปวกใหม่ๆเลยค่ะ งามๆเลย หวาย ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม จะมีทุกเช้าวันจันทร์ แล้วก็เช้าวันพฤหัสเด้อจ้า ก็มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้ค่ะ ของขายหลายอยู่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวสาวธาตุพนมสิพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศทางในเด้อจ้า จั่งใดก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวธาตุพนมพาเที่ยวนำแหน่เด้อจ้า ไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะพี่น้อง แตงค่ะ แมง หลายขนาดเลยค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งก็มีขายค่ะ ตอนนี้นะ เห็ดเผิ้งกล่องละร้อยค่ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้ะ
กบจ้า หน่อไม้ถุงละเช้าบาทดึงเด้อค่ะหน่อไม้น่ะเคียนให้เรียบร้อยจ้ะ
ร้านนี้ก็ขายเห็ดปวกค่ะพี่น้อง จานใหญ่ๆเลยค่ะ เห็ดปวกสดๆเลยค่ะพี่น้อง เห็ดปวกออกหลายขนาดเลยค่ะมื้อนี้ เห็ดปวกจ้า แมงก็มีขายค่ะพี่น้อง
ไม่ไล่หน่อไม้ไล่
ปลาแห้ง
ลองเท่าไหร่ บาทอันนี้เก้าบาท
ผักสดสด
ตรงละสี่สิบบาทจ้า มะแป้งมะเขือเด้อ
ปูนาค่ะ ปูนาตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง
เอาละ เอาไล่นะเห็นได้อะนะตลาดอันนี้นะเอาไล่อยู่เอื้อนเห็นได้วันวันจันทร์
จ้า ฝากติดตามหน่อยนะคะ สาวธาตุพนมพาเที่ยวค่ะ
เด้อมาซื้อเด้อมะแม่มะเขือเด้อกระปูนา
มาเด้อจ้า
ปูนาเห็ดปวกเด้อเห็ดปวกวัดจะลาวเด้อ
บักกุ้งค่ะพี่น้อง
ไปทอดแล้ว
ปลาโจกค่ะ ปลาโจกตัวใหญ่ๆเลยจ้า ปลาแม่น้ำโขงค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ ตลาดนัดก็จะมีทุกเช้าวันจันทร์กับเช้าวันพฤหัสค่ะพี่น้องมื้อนี้คนหลายค่ะ เพราะว่าเป็นวันหยุดจ้า
เขาถามอยู่ กองละห้าสิบกองละ
ร้านนี้ก็ขายเห็ดปวกค่ะพี่น้อง
เออ
อยู่เลด
กองละหก
เลดอยู่อันนั้นกันเออภาคนึง
ตัวนี้สองกองมันร้อยหนึ่ง แล้วแต่คนจะให้เลือก
เห็ดปวกออกหลายขนาดเลยค่ะมื้อนี้
กองละแปดสิบบาทจ้า เอาเลยทันกระทันนะมันเปิ้ลหลายเข่งเลยเด้อ
เห็ดปวกสดๆเลยค่ะ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ งามๆ
เราน้อยอยู่ห่างยังเราตีมันงาม
ชิลิ
นี่เลยจ้ะ
คือกันจ้า
ใส่ถุงเลยเนาะ
เออนั่นใส่ถุงยึดใส่ถุงเลย ยายจะ
เห็ดปวกค่ะ
ดูมันบ่ได้
เห็ดปวกสดๆเลยค่ะ
ตัวมันมาขายไปของเขาพี่บ่
ขายปลาจะได้ชอบเบิ้ลละค่ะ ปลากระต้าเดียวนะ ปลากระต้าใหญ่เลย
เห็นได้หมดเลย
ปลาค่ะพี่น้อง
แล้วบ่ให้มันปอดบ่ดัง
ปลาแม่น้ำโขงค่ะ ปลากดค่ะ ปลากดตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
เป็นจูเป็นน้ำแล้วสุดยอดแล้ว
เห็ดปวกค่ะ
เอาใส่จานมันสิเหี่ยว
หอมมาก
โลละร้อยโลละร้อย
เห็ดปลวกค่ะ ปลาไหลตัวเป็นๆเลยค่ะ
เอาเว้ยเจ้าบ้านเด้อเออแล้วจังอันนั้น
จิ้งหรีดค่ะ เห็ดปลวก
ของละห้าสิบบาท ขูดตีนเรียบร้อยแล้ว งามได้
เห็ดปลวกใหม่ๆเลยค่ะ
เอองามงามเฮ็ดเอามามาเช้านี่เลย
ร้อยสามสิบบาทจ้าโลหนึ่งมาเด้อสองโตโลสามโตสองโลก็มี ปลาแข็ง ปลาข้าวส่วนปลาส่วนปลากบปลาทางส่วนปลาข้าว
ไอ้เป็นทางก่อน
เอาใส่ได้จ้าปลาเครื่องก็มีได้กสิกร
ปลาตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง ปลาแม่น้ำโขงจ้า
ศูนย์สี่ศูนย์ หนึ่งสาม
เห็ดปลวกค่ะจานละห้าสิบบาท จานละห้าสิบบาทค่ะพี่น้องเห็ดปลวก
อันนั้นก็ร้อยหนึ่งจ้า ใส่พุงปลา ใส่พุงปลาโจ้
โหมันเบิดแล้วบ่โหมัน
โลละสามเก้าบาทเลย
สามอันละห้าสิบบ่ เอาเด้อคนละอย่าง
อืมปลาโจกปลาตองค่ะพี่น้องตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
แล้วน้ำจะเหลืองเดียวเนี่ย
ปลาโจกปลาตอง
ตัดไปไม่ได้บ่
ปลาย่อนค่ะพี่น้อง ค่ะ
ไม่เจ้าแล้ว
ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมจ้า บรรยากาศยามเช้าค่ะ ตลาดก็สิมีทุกเช้าวันจันทร์ และก็เช้าวันพฤหัสจ้ะพี่น้อง บรรยากาศคนหลายขนาดเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ ของขายก็หลายค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศกันจ้า ร้านนี้เพิ่นก็สิขายเห็ดค่ะ ใส่เป็นจานๆไว้เลยจ้ะ
รับมีดดูสบู่สอบขีดสวนขีดกันไกลได้หมดครับรับมีดพระเหล็กหนาเหล็กแหนบกันไกลที่บ้านไม่เข้าไม่คมครับแวะมาดูมาชมกันก่อนคุณพี่ จะไปกรีดกราบขีดเขียนขีดกันไกลประเภทใบเครื่องตัดหญ้า มีดปลาเหล็กหนาเหล็กแหนบมีดใบไร่ลงนา ประเภทมีดปลามีดถางป่ามีดถางสวน กันไกลที่บ้านไม่เข้าไม่คม แวะมาดูมาชมกันก่อนคุณพี่ จะไปกรีดมีดปลามีดหลามีดบามีดปังตอดีสอดาย่ามาดูมาชมกันก่อนได้คุณพี่เสียงมันไม่ดังฝุ่นมันไม่มีกรีดแล้วคมดีคมกริบจะลดไป แย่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  แย่จริงๆวันนี้ มันมาอีกแล้ว เป็นกระเป๋าใหญ่ โอ้
ร้านนี้ขายเนื้องัวค่ะพี่น้อง เนื้องัวสดๆเลยจ้า เนื้องัวใหม่ๆค่ะ ปลาทูค่ะพี่น้อง แพ็คละซาวบาท ซาวห้า สามสิบ สามสิบห้าค่ะ ราคาหกสิบก็มีค่ะ ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องปลาทูเรา มาเบิ่งกันได้ค่ะ หลายขนาดเลยค่ะปลาทู อันนี้ก็สิขายงัวเผาค่ะพี่น้อง งัวเผา ใหม่ๆเลยค่ะ หมูป่าก็มีจ้า เนื้อหมูก็มีค่ะ มาเบิ่งกันได้ค่ะพี่น้อง สดๆใหม่ๆเลยจ้า
ไปคาไปคาครับ ตาดีคาดีครับ
พูดพี่กับพี่